สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็คัดมา 3 คู่ด้วยกันครับ ก็เป็นโปรแกรมของ AFC Champions League นะครับสำหรับคู่แรกก็เป็นคายา FC ครับพบกับ BG ปทุมนะครับ สำหรับคู่ 2 ครับก็เป็นอุนซานฮุนไดครับพบกับเดอะคองหรือว่าเวียนเทียว FC นะครับสำหรับคู่ที่ 3 ก็จะเป็นคู่ของแตกู FC ครับพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับเรามีทีเด็ด VIP ครับแจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับ สำหรับท่านไหนครับที่สนใจครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างไลน์ได้เลยครับและที่สำคัญครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ channel ของพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับสำหรับวันนี้ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับก็คาย่า FC ครับพบกับ BG ปทุมนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 17 นาฬิกานะครับที่สนามริโอสเตเดียมนะครับสำหรับผลงานทั้ง 2 ทีมครับที่พบกันล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายของ BG ปทุมนะครับที่ชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับเรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดครับของคาย่า FC นะครับก็แพ้ 4 ชนะ 1 ครับสำหรับ BG ปทุมครับชนะ 3 แพ้ 2 นะครับเรามาดูความพร้อมของคาย่า FC นะครับก็ กุนซือคริสแฮมฮาเวียนะครับเพิ่งจะพ่ายให้กับอุนซานฮุนไดไปด้วยสกอร์1-2ครับทำให้ 4 เกมหลังสุดครับก็ ไม่ชนะใครเลยครับสำหรับ คายานะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก่อนฟาดแข้งครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของ เคนชิระ ดานิเอลครับหัวหอกตัวเก่งครับแล้วก็มีซิโมโนโรต้าครับฟูลแบ็กสายดุครับที่ติดโทษแบนครับแล้วก็ อย่างไรก็ตามครับก็ มาร์ควิน อังเกเรอร์ครับแดนกลางวัย 30 ปีครับจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งครับก็ วันนี้จะมาในแผน 4-1-4-1 ครับก็โดยมีอิรัก กิกันโตนะครับรับจ็อบยืนหน้าเป้าราตะข่ายแล้วก็มีดีแรน วิเกอร์ครับปักหลักแดนกลางนะครับสำหรับ BG ปทุมนะครับ กุนซือวิสมาร์กนะครับก็เพิ่งจะเปิด บ้านถล่มเวียนเทลไปด้วยสกอร์3-1ครับทำให้ 2 นัดหลังสุดครับก็คว้าชัยรวดครับสำหรับสภาพทีมก่อนลงสนามในวันนี้ครับก็จะได้ตัวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับจอมทัพคนสำคัญครับที่พ้นโทษแบนกลับมาในวันนี้ครับประจำการอีกครั้งหนึ่งคาดว่าวิสมานะครับก็เตรียมจัดในระบบ 3-2-4-1 ครับก็โดยมีดีโก้รุยซันโตแล้วมี สันติภาพจันง่อมครับแล้วก็มียอดรักนาเมืองรักครับจะรับจ็อบเป็นวิงแบ็กซ้ายและวิงแบ็กขวานะครับสำหรับแดนกลางก็จะมีชวัตวิรชาตินะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นชัดชัยบุตรพรมนะครับสำหรับ BG ในวันนี้ครับก็ต้องการ3แต้มสถานเดียวครับเพื่อการันตีเข้าสู่รอบต่อไปครับซึ่งฟอร์ม2เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับก็คาดว่าวันนี้ครับก็น่าจะไม่ใช่งานยากอะไรสำหรับ BG ปทุมครับก็เชื่อว่า BG ปทุมจะชนะได้ด้วยสกอร์2-1ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ครับมาต่อกันคู่ที่2ครับก็อุนซานฮุนไดครับพบกับเวียนเทลนะครับก็คู่นี้ก็เตะกันในเวลา 21 นาฬิกาครับที่สนามริโอสเตเดียมครับสำหรับผลงานที่พบกันล่าสุดนะครับก็เป็นฝ่ายของอุนซานฮุนไดนะครับที่ชนะมาด้วยสกอร์1-0ครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของฮุนไดครับก็ชนะ5เกมรวดเลยทีเดียวสำหรับเวียนเทลครับแพ้3ชนะ1ครับเรามาดูความพร้อมของฮุนไดครับ กุนซือฮิอังเบียงโบนะครับก็เฉือนชนะคาย่ามาด้วยสกอร์2-1ครับทั้งที่เหลือ10คนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของคิมมินจุนนะครับที่ ปีกตัวเก่งครับติดโทษแบนครับโดนแดงโดยตรงจากแมตช์ดังกล่าวนะครับเรามาดูของเวียนเทียวครับกุนซือ ฮานเดียวเกอร์เกเต้ครับเพิ่งจะพ่ายยับให้กับ BG ปทุมไปนะครับด้วยสกอร์1-3ครับทั้งที่ออกนำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกครับแต่สำหรับสภาพทีมก่อนลงสนามในวันนี้ครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของเกิงงอกไฮนะครับประการหลังตัวหลักครับที่สะสมใบเหลืองครบนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ใช้งานในวันนี้ครับ แต่ก็จะได้ตัวของเหงียน ซวงตรองมานะครับก็กลางรับไว้24 ปีที่พ้นโทษแบนกลับมาครับก็จะยืนเกมรุก อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คาดว่าจะมาในแผน 3-4-2-1 ครับก็โดยมีเปโดรเปาโรนะครับที่ยืนหน้าเป้าราตะข่ายครับแล้วก็มีบูโน่มัสโตสแล้วครับ ก็ไคเก้นะครับที่จะเป็น3ประสานแดนรุกนะครับ วันนี้ครับก็เชื่อว่าการเผชิญหน้ากัน หนแรกครับของอุนซานฮุนไดเกือบเสียเหลี่ยมให้กับ ทีมจากเวียดนามนะครับก็ทำได้แค่เสมอครับถ้าไม่ได้ประตูในวันนี้ครับก็จะส่งผลเสียหายอย่างหนักนะครับก็เชื่อว่าอุนซานฮุนไดครับจะ เติมเกมรุกอย่างเต็มพิกัดครับก็เชื่อว่า คุณภาพนักเตะครับที่เหนือกว่าครับจะ ผ่านเวียนเทียไปได้ครับก็เชื่อว่าอุนซานจะชนะเวียนเทียไปด้วยสกอร์1-0นะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับคู่สุดท้ายครับก็แตกูนะครับพบกับ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับที่สนาม วิลลี่สตาดิโอนะฮะก็สำหรับผลงานทั้งคู่นะครับก็ ที่พบกันมาล่าสุดครับก็เป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับที่ชนะแตกูมาด้วยสกอร์3-2ครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของแตกูครับมา เริ่ม ที่ชัยชนะครับก็ชนะถึง3นัดรวดแล้วก็แพ้ถึง2เกมเลยทีเดียวครับสำหรับคาวาซากิฟอนตาเล่ครับชนะ5นัดรวดเลยทีเดียวนะครับเรามาดูความพร้อมของแตกูครับกุนซือ ลีวยุงกรุงกุลนะครับก็พาทีมชนะ3นัดรวดครับยิงรวมกันไป15ลูกเลยทีเดียวครับส่วนวันนี้ครับก็จะกลับมาจัดชุดใหญ่อีกครั้งนึงครับหลังจากพักตัวหลักในถล่ม ปักกิ่งเก็บปัวด้วยสกอร์3-0ครับเนื่องจากกำลังลุ้นแชมป์กลุ่ม B กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับ ก็สำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับก็ วันนี้นะครับก็จะ ใช้แผนเดิมนะครับก็จะใช้ผู้เล่นชุดหลักเดิมครับอยู่แล้วครับที่จะ ลงสนามในวันนี้นะครับก็คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเหนือกว่าแต่เกรดวันเกาหลีกับญี่ปุ่นครับไม่น่าจะห่างกันมากครับอีกทั้งผลงานที่ผ่านมาก็แจ่มพอกันครับ โดยต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองครับประกอบทั้งสองทีมก็พักตัวหลักในเกมล่าสุดนะครับจึงน่าจะ ส่งชุดใหญ่มาลงทั้งคู่ครับสำหรับวันนี้ครับก็คาดว่าจะเสมอกันไปด้วยสกอร์2-2ครับสำหรับคู่นี้นะฮะ